นี่เราออกมาจากละครแล้วเหรอเนี่ย สนุกดีจังแต่เสียดาย เรนจะเป็นยังไงบ้างนะ ไปเข้ากลุ่มดีกว่า
นี่อุ่งเอิงหายไปไหนมา ใช่ใช่
เออ คือกูบอกไปใครจะเชื่อ
อย่าบอกนะว่าหายไปในละคร
เออ ใช่
น่าสนุกดีจัง
ก็สนุกดีนะที่ได้ด่านางตัวร้าย แต่ก็แอบเสียดาย ที่พระเอกไม่สมหวัง
อย่าบอกนะ มึงชอบพระเอกในละคร
เออ ฮ่าฮ่า
เออ คือกูก็ไม่รู้จะบอกยังไง เวลาอยู่ใกล้เขากูรู้สึกดีวะ
นั่นละมึงชอบเขาเข้าแล้วไง
แต่จะทำไง เขาคือพระเอกในละคร ไม่ใช่ชีวิตจริงฉันหน่อย
แต่มึงชอบเขาแล้ว แล้วเขาก็ชอบมึง
กูรู้กูจะหาวิธีเข้าไป
พวกกูก็จะช่วยมึง
ขอบใจพวกมึงนะ ทุกคนเอาใจช่วยอุ่งเอิง ด้วยการกดติดตามด้วยนะ ตัดภาพในละคร
นี่มันไอเรนนี้
ใช่เรนทำไหมวันนี้เดินมาคนเดียวละ
เออ
หรือว่าอีอุงเอิงทิ้งมึงไปละ กูว่าแล้วไม่มีใคร ทนมันได้หรอก
มึงไม่รู้อะไรอย่าพูด
ตัดภาพมาชีวิตจริง ตอนนี้เรนจะทำอะไรอยู่นะ เขาจะคิดถึงเราบ้างไหม หรือว่าจะถูกสองคนนั้นแกล้ง พอพอ พรุ่งนี้ไปหาวิธีลองทำดู นั้นมันอะไรวะ ทำไมพระจันทร์เป็นสีดำ ช่างมันเถอะ
สวัสดีอุงเอิง
นี่เธอเป็นใครเหรอ
ฉันเป็นใครไม่สำคัญ ตอนนี้เธอกำลังอยากเข้าไปในละครใช่ไหม
นี่เธอรู้ได้ไง
เอาเป็นว่าฉันรู้ก็แล้วกัน อยากเธออยากเข้าไป พรุ่งนี้มาหาฉัน เวลา 20:30 น.
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ เอาหายไปแล้ว อะไรอีกวะเนี่ย
มีเธอหายไปไหนนะ อุ้งเอิงฉันตามหาเธอมานานแล้วเนี่ย หรือว่าเธอแค่มารอให้รักแล้วจะไป แต่เธอก็ดูไม่เหมือนอุ้งเอิงเลยเธอเป็นใครกันนะ
วันต่อมา นี่ก็ใกล้เวลาที่นัดกันนี้ ทำไมยังไม่เจอใครเลย หรือว่าเราจะโดนหลอกเหรอเนี่ย ไม่น่าเลยเรากลับดีกว่า เวลา 20:30 เฮ้ย มาได้ไงวะ
สวัสดีอุงเอิง นี้คงเป็นสตาร์ฟ้าลิขิต เธอคงได้เกิดคู่กับเขาจริงๆ
ฮะอะไรนะ นี่เธอพูดอะไร
ก็ฉันนี้ละผู้ที่ดูดเธอเข้า ในละครตอนนั้น
ทำไมต้องเป็นฉัน
ก็เธอด่าเก่งมาก ฉันชอบก็เลยจัดการให้ เธอพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมฉันพร้อม
งั้นรอพระจันทร์เต็มดวง ประตูเวลาก็จะเปิด
ใครอยากให้อุ่งเอิงสมหวังกับเรน ช่วยกันติดตามเยอะๆนะ ขอโทษที่ลงช้ามือถือพัง รักคิดถึงทุกคนนะ